สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาครับผมทุกคนก็ตอนนี้ครับผมแพ็คมันใกล้จะหมดเวลาแล้วว่าจะตีตั้งแต่สี่วันก่อนครับผมเฮ้ยสี่วันปะวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวป่ะพี่แพ็คมันมีเวลาแค่สี่วันเมื่อสองวันก่อนครับผมทุกคนนี่เลยครับผมแพ็คนี้ฮะ Carnival Glory นะผมว้าวดีหูยดูตัวดิ โอ้โหมันเป็น regen ระดับสองครับผมมีแจมมาด้วย regen ระดับสามหนึ่งตัวนะฮะซึ่งเอาจริงๆ อูปามี่ไม่น่าเลื่อนเยอะนะเราอะ <laughs> อย่าไปหวังสามสำหรับพี่อย่าไปหวังสามแค่สองให้มันได้ก่อนละกันทุกคนห้าแมตช์ด้วยกันครับผมให้ใช้กินพืชสามตัวและใช้การ์ดสามใบนะถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม คาดว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะตีไปแล้วเนาะแล้วเออมันมีตั้งห้าแมตช์ครับผมซึ่งต้องใช้ตัวประหยัดด้วยต้องบอกว่าชิปเลยฮะไม่รู้จะใช้จัดตัวยังไงครับผมซึ่งมันมีอยู่ห้าแมตช์ใช่ไหมเราต้องประหยัดตัวครับผมห้าแมตช์ก็ต้องใช้สิบห้าตัวและคือก็โอเคเข้าใจว่ามันให้ใช้การ์ดได้สู้กับพวกมันที่ไม่มีการ์ดแต่โหค่าพลังต่างไปปะแถมชนะท่าด้วยปะจัดครับผม ได้ได้บ่นเลยวะ เอาจริงดูก็ได้ได้บ่นเลยวะกด speed ไปเลยนะฮะเพราะมันมีตั้งห้าแมตช์เนาะ นี่พี่เลือกการลด damage หมู่มาก่อนครับผมลดไปครึ่งหนึ่งฮะเพราะว่าทุกคนดูดิมันน่าเกลียดปะมันชนะธาตุเราครับผมแล้ว damage มันไปเวอร์วังนะตอนแรกแล้วเนี่ยพี่ลดให้มันเป็นอย่างนี้ครับผมซึ่งเราแพ้ธาตุ damage เราก็ยิ่งลดต่ำไปอีกด้วยเลือดมันก็เยอะกว่าเลือดเยอะกว่า damage เยอะกว่า บอกเลยว่ารอบนี้อาจจะแพ้อาจจะแพ้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม แต่พี่ไม่รู้จะจัดยังไงวะถ้าพี่จัดตัวโหดกว่านี้มันก็ตัวหมดไง โอ้โหเอาละครับผมโดนตบไปก่อนหนึ่งอะซูเปอร์เลโน พี่ไม่รู้จะจัดยังไงแล้วจริงๆครับผมเอาจริงนะ ตูเนี่ยนั่งวิเคราะห์มาตั้งนาน <laughs> โอ้โหแล้วตบสองโอ้ยตบให้ไม่ยั้งครับผมเอาละฮะจังหวะนี้เราต้องพุ่งเป้าส่งตัวไปที่ตัวที่สอง ไม่เป็นไรลูก เสียสละไปก่อนเพราะเรา damage เบาเหลือเกินสองร้อย สามครับผมปึ๊บโอ้โหเรียบร้อยทำดีแล้วลูกมาละครับผมไดโน อ่าเดี๋ยวนะสี่ร้อย damage อืม ต้องตีแล้ววะต้องตีแล้วครับผมมันมันไปต่อไม่ได้อ่ะแล้วก็โดนตัวนี้มาตบ โอ้ไม่รู้จะเล่นยังไงเว้ยไป นอนปึ๊บเรียบร้อย เวลากด speed แล้วกาดจังหวะตีลูกไม่ถูกเอาละครับผมตอนนี้ ไทโอทูดอนโตโหลงมาแล้วตบด้วยสองครับผม ถ้าพี่ทิ้งทวนไปที่ตัวท้ายอ่ะ แย่ครับผมพี่บอกเลยว่าแย่แน่ๆเลยอ่ะเอาจริงๆ คุณแล้ว damage มันเก้าร้อยสามสิบหก แต่ก็ต้องทิ้งปะวะ เอาจริงๆถึงมีการ์ดป้องกันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกและตบด้วยสามครับผมเฮ้ย โอ้โหยังอยู่ได้โอ้นึกว่าตายไปแล้วทำไมมันไม่ตบสี่อู้ตกใจหมดเอาละครับผม สองเก้าห้าศูนย์โอ้โหเลือดมันสองเก้าเจ็ดหนึ่งขาดไปนิดเดียวก็ไม่เอากับเขานะ เราเผื่อตีเผื่อด้วยครับผมเผื่อมันกัน ไปนอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย เอาละครับผมว่า <laughs> แล้วตูเบทาด้วยขอให้มันตบสี่ขอร้องขอให้มันตบสี่แต่ตบสามโอเคเพราะแต้มเราเหลือแค่นี้ครับผมมาละครับผมเซตโน เอา damage ถึงปะวะถ้ามันกันหนึ่ง ชิปแล้ว เฮ้ยถึงว่า damage ถึงว่าไปนอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคก็จบไปในรอบแรกครับผม สวยงามครับผม โคตรเหนื่อยว่ะเดี๋ยวนะนี่ขนาดตูมีการ์ดแล้วนะ ก็เข้าใจว่าโอ้โหค่าพลังของ เอ ไอ กับเรามันต่างกันลิบเลยครับผมและซึ่งมันดันชนะธาตุอีกรอบสองก็ให้ใช้กินพืชสามตัวนั้น confirm เลยฮะว่าห้าแมตช์นี้ต้องใช้กินพืชทั้งหมดสิบห้าตัวโอเคถ้าพร้อมแล้วจัดดีครับผม อู้ <laughs> เจอกับเจอกับกินเนื้อสาย damage ด้วยอู้อันนี้พี่ก็ไม่รู้จะใช้การ์ดอะไรอีกอะเจอโหไดโนสาย damage ต้องการ์ดฟ้ามาทุกทุกใบอะเอาจริงๆไปจัดครับผม รอบนี้ไม่ได้เอาลด damage มานะผมซึ่งลดไปก็เท่านั้นนะเพราะว่า damage มันพุ่งอยู่แล้ว เอาล่ะผมพี่ใช้การ์ดเปิดเลือดเลยนะฮะเพิ่มเลือดเพิ่ม damage ครับผมซึ่งตอนนี้ จุกๆเลยนะ พี่ทิ้งทวนไปเลยครับผมเพราะยังไงเลือดเราก็เยอะอยู่แล้วแถมมีการ์ดกันสองแต่มันไม่ตีครับผม โอ้โหเก็บชาร์จเป็นสี่ใจทำด้วยอะไรครับพี่ โอ้โหแต่ตีสองตีเปิดการ์ดตัวด้วย เอ ไอ โอ้โห เอ ไอ รู้วิธีตีเปิดการ์ดตัวด้วยทุกคน ขอบพระคุณ ใช้การ์ดทุกคนต้องลองเล่นดูอ่ะพี่พูดจริงๆอ่ะมัน มันเวอร์เกินอ่ะแพ็คเนี้ยมันเวอร์เกินเอาจริงๆ นี่ตูใช้การ์ดโหดจะจัดแล้วนะ โอ้โห โอเคเลยยังไม่ได้ใช้การ์ด legendary เดี๋ยวไปใช้ตอนท้ายๆเพราะมันมีตั้งห้ารอบไงหกมา ขอหกได้หกครับผม โอเคทำดีแล้วลูกพ่อ มาแล้วครับผมดาโคเล็กมาแล้ว ดาโคเล็กไม่ต้องห่วงอะมีการ์ดกันแบบนี้ โอ้โห แต่ดูดิสองเจ็ดหนึ่งหนึ่ง damage มันสองเจ็ดเก้าสี่นิดเดียวเอง อ่าพี่ทิ้งได้เลยนะ พี่ทิ้งทวนได้เลยครับผม เพราะมีการ์ดกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บับเรียบร้อยไปดิ เอาละครับผม แต่ถ้าเกิดมันตีสี่แล้วตุยนะ การ์ด ทุ่มทิ้งไปเลยขายทิ้งไปเลยการ์ด ปึ๊บ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มา ขอ เก้าสิบเก้า โอ้โห เป็นไงเรา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> จริงๆมันเนี่ยเห็นไหมทุกคน reduce by ลบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับผม แต่จริงๆ ถ้าคำนวณดีๆ มันไม่ใช่หรอก ไม่รู้ว่ามันมันคำนวณยังไงครับผม แต่พี่ก็มั่นใจ เมื่อกี้พี่แค่มั่นใจว่ามันจะกันให้พี่ได้แค่นั้นเองครับผม ถ้ามัน ตุยก็คือตุยอ่ะ <laughs> ก็แพ้ไปฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไปดี เอาละครับผมไทแรโนโฟซอรัสหมา ตัวนี้พี่ยังไม่ได้เลยว่ะพี่รอดิโล gen สองมันไม่มาสักทีดิแล้วไอ้นี่เป็นอะไรเขาอะ ไม่ตีด้วยเอาเก็บแต้มอย่างนี้ก็ได้ดีดาโคเล็ก ดาโคเล็กเก็บสามไปเลยปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม สวยงามครับผม ถ้าเป็นแบ็คอื่นพี่ว่าพี่ไปห้ารอบละ พี่โมแต่คำนวณตอนแบบว่าเลือกการ์ดอะ รอบที่สามครับผม คำนวณนานมากเลยนะโอ้โห โอ้โหนี่ตูไม่นึกถึงแมตช์ที่ห้าเลยว่าตูจะทำยังไงให้อยู่รอดโอเคครับผมทุกคนรอบนี้พี่เปลี่ยนการ์ดท้ายนะผม คือถ้าจะใช้แบบเดิมเดี๋ยวการ์ดมันหมดเอาโอเคได้พร้อมแล้วจัดดีครับผม เปลี่ยนเป็นลด damage ลงแล้วกันครับผม ตอนนั้นมันจะเพิ่มเลือดให้ใช่ไหมล่ะแต่นี้เราลด damage ลงแล้วกันนะ โอเคให้มันแบบหยวนๆหน่อยว่า damage เองก็เวอร์วังไป แพ็คมันเวอร์แพ็คเนี้ยแพ็คมันเวอร์สองมา โอ้โหเปิดการ์ดตูด้วย โอเค อ่านรอบหน้ารอบหน้ายังยังชาร์จได้อยู่ครับผม คูณสองมาก็เท่านั้นฮะคูณสองจุดสอง สองจุดห้าอะไรก็มาเถอะ ก็โหไม่ตบดิก็มันไม่ตบดิแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อละตู เอาละครับผมเล็บยาวไม่มีทางตบมันเข้าหูแล้วดูตัวอื่นของพี่ damage สี่ร้อย แบบน่ารักกลุ่มกิ่มจังเลย <laughs> Damage น่ารักกลุ่มกิ่มจังเลยเฮ้ย แล้วเทียบกับ เอ ไอ กินเนื้อ พี่ไม่ได้รู้สึกดีใจที่มันให้ใช้การ์ดแต่ก็ดีก็ดีกว่าไม่ให้ใช้การ์ดเลยครับผมและตบด้วยสี่โอเคครับผมสวยงาม พี่ก็ตบทิ้งทวนเลยนะเกี่ยวว่าเก็บชาร์จสี่แล้วก็ตบสี่ไปเลยครับผมลด damage ได้นิดหน่อยก็เอาก็เอาเว้ย แค่นิดเดียวก็ยังดีครับผมแต่ไม่ตบให้มันตายเพราะว่าอ้าวเปลี่ยนตัวครับผม เอาแล้วโอ้โหลงมาตบสองโอ้โหเกือบตาย มันเหลือหนึ่งใช่ไหม ไม่สนนะตูจะเปิดเนี่ยตูจะเล่นอย่างเงี้ยไปดิปึ๊บโอ้โหเป็นไงอะเล็บยาวทำ เล็บยาวทำงานได้ดีมากลูก ชูช่วยทีมได้ดีจัดโอเคทำดีมากโอ้โหเอาละครับผมอามากาซอรัสมาแล้ว เมื่อกี้เล็บยาวทำงานดีมากครับผมเป็นการเปิดเปิดตัวไปใช่ไหมล่ะ ไม่มีปัญหาไปนอนไปนอนเอาละครับผมราชามาแล้ว ราชามีแต้มสี่แล้วยังไงต่อแล้วราชาทำไมราชาทำไมเล่าราชา ราชา กัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเว้ย ทำไมเอ่อทำไมโดน damage ไม่เหมือนรอบที่แล้ววะ <laughs> มันคำนวณยังไงวะรอบที่แล้วคือเกือบหมดหลอดเลยนะ เออดาโกเล็กก็เลือดเต็มๆอยู่นะใช่ไหม โอ้โหแต่รอบนี้เหลือไปครึ่งหลอดครับผมไป นอนไปนอนโอ้รอบนี้ damage มันน้อยไงใช่ไหม เฮ้ยแล้วทำไมตัวนี้ damage มันเหลือสองร้อยสิบแปดอ่ะ อ้าว อะไรวะ อ้าว เหลือสองร้อยสิบแปดแต่ตีตูตายโอ้โหแล้วอยู่ดีๆ damage ก็เด้งกลับคือเป็นไงเลขมันเพี้ยนมัน bug ใช่ไหมมันงงไปละสิมันงง มันงงงั้นก็ไปนอนปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไปดี โอเคจบไปในรอบที่สามครับผม สวยงามครับผม สวยงามว่ะ งงตอน damage มัน bug ครับผมอยู่ดีๆ damage เหลือสองร้อยแต่ตีตุยๆได้เอาก็งงไปสิรอบที่สี่ครับผม โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะ รอบที่ห้าตัวที่ตัวเหลือตัวจะทำยังไงล่ะเนี่ยเอาละเว้ยทุกคนรอบนี้แบบใช้แบบตึงจัดๆครับผมสองการ์ดนี้ไปจัดครับผม รอบนี้พี่ใช้การ์ดหนึ่งนะผมลด damage หมู่มันนะแล้วก็ใช้การ์ดฟ้าในการเพิ่ม damage เพิ่มเลือดของเราให้เต็มที่ฮะบอกเลยรอบนี้ไม่มีแพ้ ไม่อยากใช้การ์ดแบบนี้เปลือง <laughs> ไม่ใช่เลยหรอกมันเปลือง เอาละครับผมแต่ก็ทุกคนดูนะ damage พี่ก็ยังไม่ได้ชนะมันนะผมด้วยเลือดอะไรเนาะแต่ว่าเรามีการ์ดไงข้อดีของก็คือเรามีการ์ดครับผม ซึ่งบอกแล้วฮะหลังๆเราจะจัดเต็มตอนช่วงแรกตัวยังประหยัดการ์ดก่อน มันเปลือง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ใบแรกอะเอาดิเอาดิแล้วยังไงอะอินโดมินัสเล็กคือจะตีเข้าหรือยังไงโดนลด damage ไปครึ่งหนึ่งอีกถ้าไม่โดนลด damage ก็ สองพัน น่ะ damage มันน่ะแล้วยังไง เอ๊ะ ทุกคนอะไรมันสะกิดนะ เอ๊ะอะไรมันสะกิด <laughs> โอ้โหเป็นไงอะแพ็กกี้เซราท็อปยังตีแรงกว่าอินโดอ่ะขอโทษ โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าอะไรสะกิดเถอะ โอ้โห มดกัดขาหรือเปล่าลูก <laughs> ปั่นมันเฉยเลยว่ะปั่นมันเฉยว่ะแล้วยังไงอินโดมินัสเล็กมีหกมีหกคือมีหกก็ต้องตีหกละเพื่อน มันถูกต้องแล้ว ทำดีทำดีอินโดมินัสเล็กแต่ไม่ทำดีกว่าแต่ไม่ทำดีกว่าไปนอนบับเรียบร้อยไปดิ เอาละครับผม เอ้ยตัวนี้พี่รีวิวยังวะรีวิวแล้วเนาะร่างแรก อ้าวไม่ตีเอาไม่ตีอย่างนี้เอาไม่ตีอย่างนี้สวยหรูนะบอกเลย โอเคโดนลดโดนลดเลือดไปดีบอกแล้วว่ารอบนี้ไม่มีแพ้ รอบนี้คือพี่มั่นใจสุดๆครับผมด้วยการ์ดใบแรก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มั่นใจจัดโอ้โหทำดีแล้วลูกมาแล้วครับผมแคนโทซอรัสมาแล้วแล้วการ์ดใบที่สองของเราคือลด damage พวกมันครับผมที่ เอ ไอ สายขี้โกงพี่ไว้ขี้โกงเหรอเฮ้อ เยอะเหรอ เยอะนักเหรอ damage อะเฮ้อ เอาละครับผมและการ์ดใบที่สามเป็นการ์ดช่วยเพื่อนนะแต่ไม่ช่วยตัวเองแค่นั้นครับผมและตบด้วยสี่ปึ๊บโอ้โหทำดีแล้วลูก มาแล้วครับผม นี่การ์ดดิไหมการ์ดนี้มันไม่ได้ช่วยเราตัวเราได้ผมเพราะว่าจะเห็นว่า มันไม่ได้เพิ่มเลือดเพิ่ม damage ตัวเราเลยแต่ไม่เป็นไรครับผมซึ่งมันเป็นตัวสุดท้ายมันปิด job ครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยไปดิ โอเคจบไปในรอบที่สี่ครับผม Great job แม่เป็นไงอ่ะ โอ้โหภาคแบบนี้เลยมันต้องอย่างนี้ครับผมแบบ speed รอบท้ายครับผม <laughs> ทาโบสองตัวไอ้พวกสาย damage อีกแล้วว่ะทุกคน รอบนี้บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนฮะไม่แพ้เหมือนกันครับผมไปจัดครับผม รอบนี้ไม่มี ไม่มีอ่อนข้อให้เหมือนกันครับผมซึ่งการ์ดพี่ไม่ได้เอาเพิ่มเลือดเพิ่ม damage ฝั่งเรามาเลยนะใช้แค่ survive ครับผมแล้วก็กัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ลด damage มาด้วยทาโบนี่เก่งเรื่องขึ้นชื่อเรื่อง damage เยอะครับผมในพวก regen ระดับสามทาโบนี่คือ damage เยอะมาก แต่แล้วยังไงอ่ะ คือแล้วยังไง เจอไก่โต้งตูไปหน่อยไหมล่ะ <laughs> เจอลูกน้องดีโดโดไปหน่อยไหมล่ะฮะไอ้นี่มันลูกลูกน้องดีโดโดด้วย ที่ยืนอยู่โหถ้าโดโดมาให้พี่เก็บอีกทีพี่จะเก็บให้ได้เลยพลาดไปได้ไงวะตอนนั้นแล้วชอบด้วยนะโดโดตูไม่น่าเลยไม่น่าขี้เกียจเลยตอนนั้น <laughs> ไม่ทำงานเยอะแล้วมันมันไม่มีเวลาเล่นขนาดนั้นหรอกครับผมทุกคนจริงๆวันหนึ่งก็เล่นได้นิดนึงนะ แต่จะต้องทำคลิปอีกใช่ไหม แล้วอะไรเนี่ยไม่ตีตูเลยตาโบให้แต่ตูบนโอ้ ไม่ตีตูเลยนี่ตูโหตัวการทั้งเซอร์ไวทั้งอะไรมาตีหกไปเลยเพื่อนมันต้องหกแล้วไอ้ไม่งั้นไอ้นกนี่มันไม่ตายนะ โอ้ตีหกโอเคตายไปหนึ่งครับผมแต่ไม่ตายหมดเว้ยนึกว่ามันเก็บทำไม่ตาย <laughs> ถ้ามันเก็บทำไม่ตายคือหมดเลยนะหมาครับผมกีก้าหมากีก้าไคโลมาแล้ว บอกลาหรือยังทาโบบอกลาหรือยัง <laughs> ด้วยผลของการดีพวกแกจงกลับไปนอนอยู่บ้าน ไป นอนนี่ตูแพ้ท่าเหรอเฮ้ชอบชนะชอบชนะท่าตูเหรอเฮ้ผลของการนี้ ไปฟึบฟึบ double kill <laughs> แล้วยังไงตัวนี้ลงมา โอ้ยนึกว่าจะ triple kill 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 โอ้ยไม่ถึงครับผม โอ้โหแล้วโดนตบสี่ด้วย เออ มา โมโนสเตโกท็อปโมโนสเตโกท็อปส่งท้ายให้ <laughs> วู้ถูกใจจริงๆ เฮ้ยแล้วโอ้โห แล้วมันเก็บตีไว้อะทุกคนมันเก็บตีแล้วยังไงอะแล้วยังไงเหรอมาดิลูกน้องโดโดมาแล้ว <laughs> ขอเรียกลูกน้องโดโดแล้วกันครับผมและกลับมาสามตัวแบบนี้ถ้าไม่ตายไปเลยไป นอนปึ๊บปึ๊บนี่ตีลังกาตีตีลังกาตบต่อโอ้โหเรียบร้อย <laughs> โอเคก็จบไปในรอบตายครับผม <laughs> ทุกคน ทุกคนลูกน้องโดโดชนะม่วงวิบวับว่ะทุกคนโอ้โหเป็นไงอะด้วยการแบบว่ารวมทีมรวมพลังครับผมแล้วยังไงอะก็ตูก็ชนะม่วงวิบวับได้อะ <laughs> เอาละครับผมทุกคนมาลุ้นกันครับผมอย่างพี่มันก็ต้อง legendary สามนะ จัดมา โอเคครับผมทุกคนก็ลาไป <laughs> โอ้โหขาวมาเลยตูอยากจะปิดคลิปแบบนี้เลยโอ้โหมันขาวมาเลย legend ระดับสองระดับสามตอนตูเลือกซองมันก็ก็หลายใบอยู่นะก็สี่ห้าใบอยู่นะเป็นอะไรเป็นอะไรต้องเอาตัว super rare มาเนี่ยก็โอเคครับผมทุกคนใครอยากลองตบลองตีแพ็คนี้ก็ต้องจัดแล้วครับผมทุกคนตียากหน่อยนะแต่ยังไงก็ได้ลุ้นกันครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้ เจอกันใหม่ครับผม เฮ้อ